โอเคเฮ้ย กาชาร่วมกับนิยาย CFYOW อ่านไม่ทันโอเค เพิ่งจะเพิ่งจะเลื่อนไวไปไหนแล้ว โอ้ นี่ การันตีตัวละครห้าดาวหนึ่งตัวเมื่อหมุนกาชาสิบครั้งต่อเนื่องถึง step ห้าและ step สิบ เพชรผมมีอยู่หกร้อยกว่าแล้วมันจะพอไหมเนี่ยดูก่อน มิจิบาเนะอารุระผู้ใช้อนุวิญญาณและวิญญาณเออ ผู้ใช้อนุวิญญาณและวิญญาณ มีให้ทดลองเล่นด้วย ดูดิ โอ้
お手柔らかに。
ลองดูครับ
どうです？簡単なことです。
อือหือ
お戯れ。裏返りなさい。
I will make you count <laughs> โอ้ อือ เออเท่ดีเว้ยซาราคิเคมปาจินานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่ได้รู้สึกเร้าใจแบบนี้ ดูดิทดลองเล่นสามสิบวิครับ โอ้โหไฟฟ้าแหมเท่จัดจะมาปึ๊บ ดูท่าดูท่าสองดิ อ๋อ ท่าสาม อืมอันนี้อ่ะ
お前になら全力で戦っても良さそうだ。
โอ้โห ไปเอา ไปฟันกำแพงทำไมอ่ะอ๋ออ๋อฟันกำแพงเข้ามาล้มทับใส่ตัวยมทูตใช่ไหมโอเคนึกว่าเอ้ยไม่ <laughs> ล้มทับใส่ตัวปีศาจใช่ไหม ทำทำไมไม่ฟันปีศาจไปเลยวะโอเค เอาล่ะครับคุจิกิงินเลยฮะโอ้โห มาอาการปู่เป็นแบบเดียวกับผมตอนนี้เลย เดินยังลำบากเลยผู้สังหารฮอน ยาเรยาเรดูดิ skill หนึ่งโอ้เฮ้ยเดี๋ยว skill หนึ่งลุงพูด ดาเมโย เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คุณฟัง skill หนึ่งใหม่ ดูนะนี่นี่ดู
やめよ。
เฮ้ยผมจะถูกใจปู่
己の力を過信しない心が必要なのだ。
โอ้ โอเค ขอขอทิ้งท้ายอีกรอบ
やめよ。
โอเคดาเมโยได้เลย ต้องจัดแล้วปู่โอ้ยเยี่ยม หมดนะตอนนี้มีตัวละครอยู่สามตัวนะฮะ เอาละมากาชาร่วมกับนิยายนี่โบราณว่าไว้นะฮะเปิดหน้าจอตัวละครที่อยากได้แล้วก็สุ่มสิบครั้งเนี่ยโอกาสที่จะได้เนี่ยจะ เท่าเดิมนะผมก็พูดเหมือนกันแหละไป เฮ้ย
アルンデシ
ข้าคืออารันคาอุนเดซิโมเชาหลง
シャウロンと申します。
เห็นไหมฮะบ้านคุชิกิก็จะมาอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะนั่นแน่มีอิจิรูด้วย มีมาดาราเมะอิคาคุด้วย โอซุยฟงทำไมมัน <laughs> หน่วยสิบเอ็ดนี่อยู่กับเราบ่อยนะเจ้าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเจ้ามีกาชาอย่างข้าอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ เยี่ยมไปเลยยามาดะฮานาทาโร่ด้วย
どんな絶望的な大怪我で
ไม่ว่าแผลนี่จะดูน่าสิ้นหวังแค่ไหนฉันก็จะรักษาเพชรให้หมด
私が治すんだから。
ได้เลย โอ้ยมีโหสี่ดาวบานเลย ไปถามว่าเข็ดไหม ดาเมดาเน ดาเมโย ดาเม ฉันขอปฏิเสธคือหมายถึงว่าปฏิเสธไม่ให้ผมสุ่มได้ว่างั้นเถอะ
いつ以来だ、
นานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่ได้รู้สึกเร้าใจแบบนี้
こんな高揚感は。
<laughs> โอ้โห โอเค วันตัวอะไรก็ได้อย่างน้อยเอ้ยโอ้โหได้ยินประโยคนี้นี่ใจชื้นเลยมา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  come on man อิจิโกะ come on มึงจะมาอีกสักเก้าอิจิโกะก็ไม่มีปัญหาเอออิจิโกะมึงจะมากี่ตัวก็ไม่มีปัญหาแล้ววันเนี้ยเออยินไป อือหือ เอ้ยโหนี่สุดยอด เหลิงเหลิงได้ใจเอาให้มันหมดไปเพชรลุง อยู่กับผมดีกว่าเชื่อเถอะเออ เราจะได้เดินงอกแงกงอกแงกไปด้วยกันเนี่ย หมดแล้วพอแล้วพอแล้วหมดแล้ว สำหรับของวันนี้นี่มันวนมามันเป็นของฮิโคเนะนะครับแล้วก็มีหัวส้ม แล้วก็ <laughs> หัวส้มขาว <laughs> อะไรวะเอาเป็นว่าสำหรับคนที่ ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกับผมนะครับก็คือ ไม่ <laughs> ไม่ยังไม่มีสิทธิ์ได้เห็นหน้าชูเฮนะครับก็รอมันวนมาด้วยละกันนะเราไปดู trailer ของไอ้ patch อันนี้ก่อนนี่ครับจงดูข้า โอ้โห
潔周平、
ฮิซางิชูเฮบรรลุปลดปล่อยสวัสดิกะสักที
挽回に至る。
เฮ้ย
俺は
ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อฆ่าเจ้า
お前を殺しに来たんじゃねえ。
ข้ามาที่นี่เพื่อร่างภาพเฉยๆ
止めに来たんだ。
ติดลิขสิทธิ์
挽回。
ปลดปล่อยสวัสดิกะฟูชิโนะโคโจ
不死の工場。
โอ้โห
無抵抗の奴は切れねえってんよ。
ถ้าเจ้าฟันศัตรูที่ไม่ต่อต้านไม่ลงข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง
相手をしてやる。
無理だと思います。
ฮิซางิชูเฮ ข้าว่าเจ้ามีไหวหรอกฮิโคเนะ ข้าได้รับคำสั่งไหมข้าทุกคนเริ่มเลย
今すぐ皆殺しにせよとのお達しですから。はい。
แต่โปรดจำชื่อและใบหน้าของข้าไว้ให้ดีเพราะเจ้าจะสุ่ม
ブリーチ、
มัน
ブレイブソウルズ。
เนี่ยแก คือมันก็ดีไง เออแต่บังเอิญว่าเราแบบพลาดในช่วงของก่อนวันที่สิบสองไปแล้วก็ต้องรอมันวนมานะมันมันจะวนยันสิ้นเดือนนะนะอันนี้ได้ข่าวแว่วมาตามลุ่มแม่น้ำนะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นนางฮิโคเนะไปยันวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหม เออผมก็คงจะต้องไปรอได้เห็นหน้าชูเฮใน หลังวันที่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับ หลังจากเราอัพทุกสิ่งอย่างเต็มหมดแล้วเรามาปลุกพลังตัวละครปลุกเลยนะปลุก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 พลังตัวละคร ใช้โฮเงียคุ สามหน่อย โอ้โห เอาเวก อือหือ มาซูเปอร์ไซย่าเลยอ่ะ สุดยอด โอ้ลูกแก้ววิญญาณ นี่นะปลดปล่อยความสามารถ soul ใหม่จะถูกเพิ่มเข้าไปใน soul tree สามารถเพิ่มเลเวลได้สูงสุดถึงสองร้อย ปลดปล่อยเลย เออ เสริมพลังทั้งหมดพอป่าวะพอแหละ พอแหละ ชีวิตนี้ทุ่มเทให้กับเคมปาจิ ขอไปดูเนื้อเรื่องของ C F O Y U C K W O P หน่อยนะดิ ไม่เคยเหมือนเดิมสักที นี่นะ Can't Fear Your Own World อารัมภบทด้วยว่ะอันนี้คือเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยอืม จักรวรรดิวันเดนไรนำโดยยูฮาบัก บรรพบุรุษของควินซี่ได้โจมตีฮุยโกมุนโดและรุกรานโซนโซไซตี้มีหนำซ้ำยังบุกไปวังหลวงเพื่อฆ่าและยึดครองพลังของเลโอซึ่งเป็นเสาหลักของโซนโซไซตี้ ชัยชนะของอิจิโกะส่งผลให้ความอาฆาตนับพันปีของยมทูตและควินซี่สิ้นสุดลง สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่า Can't Fear Your Own World เนี่ยคืออะไรครับก็คือเป็นฉบับนิยายนะครับที่คุณนาริตะเรียวโกะเนี่ยจะเป็นคนแต่งซึ่งเนื้อเรื่องในส่วนของ CFYOW เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลังจากฉบับมังงะของอาจารย์คุโบะจบลงนะครับและในไทยเนี่ยก็ยังไม่มีฉบับภาษาไทยให้อ่านดังนั้นก็ถือได้ว่าเกมนี้นะครับจะเป็นที่แรกที่สามารถสัมผัสคอนเทนต์เกี่ยวกับฉบับนิยายอันนี้ได้นะครับเราสามารถเล่นในโหมดเนื้อเรื่องส่วนนี้เรียงไปได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะผมมาในในสุด <laughs> ใช้เวลา กว่าสองวันในการ <laughs> เล่นมาถึงนี่ฮะ Can't Fear Your Own World บทที่เจ็ด นี่แต่ข้อเสียมันก็มีอยู่นะเพราะว่าไอตอนนี้พวกตัวละครหลายๆตัวเรียนมัน มันเรียน international Captain Hirako you're safe after all มันคุยกันแบบ international มากๆอันนี้ต้องเสียดาย ชินจิก็บอก of course I am but anyway what's that Laniku Haineko I just saw I get right to the point เนื้อเรื่องเข้มข้นมากครับผม ถือว่าเป็นการผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยเป็นชื่อไทยนะครับแล้วก็บทพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เวลาออกเสียงจะเป็นสำเนียงญี่ปุ่น เป็นบทบทจะเป็นบทพูดภาษาญี่ปุ่น
That haste with nomad is old man Jama. I guess it can be good or bad. Think that dependent on its user.
ในส่วนของเนื้อเรื่องย่อยนะครับที่ Bleach Brave Soul เนี่ยร่วมกับนิยาย Can't Fear Your Own World นะครับรอบนี้เป็นการปรากฏตัวพร้อมกับการบรรลุสวัสดิกะเป็นครั้งแรกของฮิซางิชูเฮครับซึ่งเนื้อเรื่องนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาในส่วนนี้นะครับสำหรับคนเล่นใหม่แบบพวกเรานี่ก็ล่อไปสองร้อยกว่า mission ความรู้สึกหลังเล่นโหมดเนื้อเรื่องร่วมกับนิยาย Can't Fear Your Own World จบนะครับก็มีความรู้สึกว่าปวดหลังมากเพราะนั่งเล่นทั้งวันทั้งคืนล้อเล่นไม่ใช่ ก็มีความรู้สึกสนุกไปกับเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอ่านนิยายพอมาเป็นเนื้อเรื่องในเกมเนี่ยเออมันก็อ่านได้เพลินๆดียิ่งตอนฉากจบนี่คือทำได้ดีมากครับเพราะว่าเป็นการผสมผสานที่ดีจริงๆฮิซางิชูเฮไม่ใช่นักพยากรณ์และไม่ใช่ผู้หยั่งรู้สรรพสิ่ง แน่นอนว่าเขาไม่มีทางรู้อนาคตตัวเอง เขาไม่ใช่วีรบุรุษในความทรงจำอย่างคุโรซากิอิจิโกะ ไม่มีพลังขนานแท้อย่างซาราคิเคมปาจิ ไม่มีความรู้อย่างอุราฮาระคิสึเกะ ไม่มีวิทยาการอย่างคุโรซึจิมายุริ No rank like Byakuya Kuchiki. No innate talent like Toshiro Hitsugaya. No experience like Genryusai Yamamoto. No charm like Junsui Kyoraku. <laughs> And so therefore, the only thing that hold him up in this pride is Soul Reaper. Soul Reapers. The world turned again and rise, rise one more.
โอ้โหกว่าจะเคลียร์จบหมดนะฮะสุดยอดเนื้อเรื่องนี่มีให้เล่นกันจนเต็มอิ่มมากนะฮะ Can't Fear Your Own World นะครับบทที่เจ็ดของชูเฮ แน่นอนครับทั้งๆที่เนื้อเรื่องใน patch นี้นะครับชูเฮเนี่ยเป็นตัวเด่นเลยทีเดียวแต่ผมดันมาไม่ทันกาชาของชูเฮนะครับ ดังนั้นสำหรับใครที่พลาดแบบเดียวกับผมนะครับ หลังตู้กาชามันจบวันที่สิบสองไปเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะมันจะเปลี่ยนเป็นตู้เฉพาะของแต่ละตัวเนี่ยวนไปจนครบสามตัวนะครับถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับคือทั้งในมือถือแล้วก็ใน Steam เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเอเชียอันเดียวกันนะครับแล้วก็อัปเดตค่อนข้างจะรวดเร็วมากนะครับเรียกได้ว่าพร้อมเซิร์ฟญี่ปุ่นและ global เลยทีเดียวดังนั้นก็วางใจได้นะครับในเรื่องของการอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆว่าเราจะได้เล่นพร้อมกันทุกคนทั่วโลกแล้วก็คอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ยมาไวมากไวจนตามไม่ทันกันเลยทีเดียว ดังนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีทุกคนครับ